พระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
ขอเชิญชวนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 ณ โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำ วันที่ 5 ธันวาคม 2556 เวลา 6 นาฬิกา ประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณร 129 รูป หน้าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเมืองแม่ฮ่องสอน เวลา 9 นาฬิกา พิธีถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เป็นข้าราชการที่ดีของเหล่าข้าราชการที่อาคารบุญชูตรีทอง โรงเรียนห้องสอนศึกษา เวลา 17 นาฬิกา ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร พร้อมกันทั่วประเทศ Tonwan CableTV ถ่ายทอดสดจากบริเวณเวทีกลาง โรงเรียนอบจ.บ้านจองคำ
ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป